คือเป็นการวอร์มเครื่องยนต์เตรียมความพร้อมและหน้ายางที่ มีสัมผัสที่ดีเนี่ยต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ มีด้วยเหรอวะ มีด้วยเหรอวะMT ไอ้น้องโซนิก เอาครับ แดงดับไม่นับญาติ โอ้โหครบถ้วนครับ คาวาซากิฮอนด้ายามาฮ่า มี MT โผล่มาด้วยหนึ่งครับเอาครับไปครับ holeshot ในโค้งแรกครับพี่ครับ
ดูให้ดีครับลายนอกหรือลายในมาคันเดียวๆเลยครับ
นี่ไง MT ที่ถามหา Master Talk นี่ฮะ
โอ้โหครับ
ถ้าน้องๆสังเกตท่าขี่ให้ดีท่าขี่เขาจะไม่เหมือนตระกูล racing เห็นไหมตระกูล racing เนี่ยทรงขี่มันจะบังคับหลังหมอบนี่ครับ MT ครับ นั่งสบายเลยครับขี่ชิลเลยครับออกทริปครับ เขามีน้ำไม่อาบอันนี้น้ำไม่ออก
หมายเลข20
ธีรพงษ์นามไพโรจน์ CP2 Racing Team ผมบอกกันใช่ปะ MT
MT 03
03เอาครับ โอ้โหพันอาแม่หิวข้าวกันครับนักแข่งไม่ยอมกินข้าวครับขี่กินเลนครับ โอ้ข้าวเข้าไม่กิน
รุ่นต่อไปนะครับ รุ่นต่อไป Super Sport 600 cc Sport Bike 200 cc Open B Big Scooter Open A และ B นำรถไปติดทานด่วนเลยนะครับ Yamaha Riders Club นำรถไปติดทานเลยนะครับ
อรวรรณอยู่ในอันดับ 4 ครับ นี่ฮะน้องตัวเล็กแม็กซิมครับนักแข่งที่เป็นนางแบบด้วยนะครับโอ้ผู้หญิงเก่งๆครับ ที่ท่านเห็นผมยาวๆอันนี้ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับอันนี้เป็นนักแข่งสายเขียวนะครับเป็นสไตล์ฮิปปี้ขึ้นมาแล้วครับสำหรับ นี่ครับ นักแข่งจากทีมไวส์ครับ สีเขียวเขียว สีเขียวเขียวจากไวส์เรซซิ่งโมเทคทีมนพพลจารัญญานนท์ ทีมสปอนเซอร์ต้องประกาศให้หน่อย ครับเคบับสโบไมครับอร่อยจนเคี้ยวทั้งฟอยล์ได้เลยครับ มาแล้วครับจากไวส์ ขึ้นมาอันดับ 2 ครับมากดดันผู้นำนะครับ MT03 จากยามาฮ่าของธีรพงษ์นามไพโรจน์ C2 Racing Team ครับและบี้ด้วยสราวุธตั้งพัทระวัฒนา จาก NDL Racing Team ครับ NDL ส่ง 2 ลำครับอยู่อันดับ 3 และอันดับท้ายสุด อย่างละคัน เอาครับ และสุธีสุริยวงศาจากสปลาวสิทธิ์ครูกันเจดีครับคาวาซากินินจา 400 มงคลชัยเยี่ยมญาติครับโอ้เนี่ยครับในกลุ่มของอันดับ 2 3 4 นี่ครับแล้วสีชมพูม่วงๆเนี่ยครับ น่าจะเป็นน้องตัวเล็กครับโอ้ขี่เกาะกลุ่มเลยครับ เอาครับ อรวรรณสัทธธรรมสายแบนไรเดอร์ โอ้โห MT ครับแล้วดูครับแผงหลัง 5-6 คันครับ เป็น แผงหลัง 5-6 คันนี้เป็น Yamaha R3 ล้วนๆครับมีนินจา 400 อยู่ 2 คัน มามีสายแงนเลื่อยเปิดประชาสมพงศ์ครับเป็นคาวาซากิแล้วก็ไวส์ครับทีมไวส์เป็น คาวาซากิครับที่เหลือเป็น Yamaha R3 ครับโอ้โห แล้วบานมาตรงนี้ครับ จิรศักดิ์ยานโคเนี่ยจริงๆขี่ได้ระดับดีกว่านี้นะตอนนี้ต้องขึ้นแล้วนะครับ มี time ranking ป่ะ มี time ranking ป่ะ B ต้องมีเดี๋ย time limit 1 นาที 18ครับเอาแล้วครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วใครอะ โถ กราบขอบพระคุณประชาด้วยนะครับ
อาบน้ำได้เลยฮะ
เป็นนักแข่งที่จิตใจดีมากครับขี่ลำดับดีแต่ไม่รับถ้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณประชาสมพงษ์ด้วยครับ
เรียบร้อยครับขี่ต่ำกว่า18นะครับเรียบร้อยครับ
ครับ คืออันเนี้ยเขากำหนดเลทไว้ต่ำกว่า18ห้ามเข้า
ครับ
ถ้าตอนนี้ประชายังไม่รู้ตัวฮะ
ทีมงานบอกก็ยังครับว่าขี่ทะลุเวลาไปแล้ว
นพพลงงเลยขี่อยู่ที่6ได้ถ้วย ฮะ
1 2ครับธนกรอิ่มใจสุข
ณัฐกรอิ่มใจสุขขอบคุณมากครับ
ไปแล้วครับ ไปอีกหนึ่งครับทะลุเวลาครับ
ออคิด ปามโฮมไม่เอาถ้วยกับหัวหินซะแล้ว
โอ้โห โอ้โหครับ
โถ
คุณโจเฟียบอกว่า ซ่อนเตียง
แค่ จริงๆแล้วทีมงานหัวหินไม่ต้องขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ได้นะ
ครับ
ตัดอ่าวไทยไปก็ถึงเลยนะ
<laughs>
อ้าว2 คันไม่เอาถ้วยครับ
เรียบร้อยไปแล้วครับขี่กันเร็วจริง
แสดงว่าตอนนี้ณัฐกรอิ่มใจสุขอยู่ดีๆขี่ได้ถ้วยเฉยจบที่7
ตอนนี้ผู้นำยังคงเป็นธีรพงษ์นามไพโรจน์นะครับ
ครับ
กับ MT03 ของเขาและตามมาด้วยหมายเลข61ครับ มงคลชัยเยี่ยมญาติครับไม่สบายครับ
เฮ้ยเดี๋ยวสุทวีสุริยวงศา
อ้าวก็ตามนี้มันขึ้นอ่ะ
มงคลชัยอันดับ2ครับไออันดับ3ครับ
3นี่มันขึ้นมานี่แล้วเนี่ย
จริงป่ะ จริงป่ะ
มันไม่เรียวไทม์
อ้าวเรียบร้อยครับ เอาไป3ครับ มงคลชัย
ไปอีกแล้วเหรอ
มงคลชัยกลับไปหาญาติครับลิเกเลิกครับ
เรียบร้อยครับ ญาติไม่สบายกลับไปเยี่ยมญาติเรียบร้อย
มงคลชัยเยี่ยมญาติเรียบร้อยครับ อ้าวขี่ยังไงไม่ได้ถ้วย
1 2 3 4 5 6โอ้โหลากกันมาบานเลยครับ
6 คันไม่ได้ถ้วย
อมตะล็อบสแตมบัณฑิตไปมาแล้วฮะตอนนี้
ขอบคุณมากที่ร่วมสนุกครับ
โอ้ขี่คุมเวลาไม่ไหวครับเพื่อนจะแซงไม่ให้แซงครับ
คุณที่รักทุกท่านครับมื้อเที่ยงนี้ถ้าคุณต้องการเรื่องราวของผู้รู้เรื่องไก่ของจริง
อาหาร นี่เลย
นะครับเรื่องของไก่อร่อยมากครับกรอบนอกนุ่มในนะครับทอดสดทุกจาน
ครับ มีเป็นอะไรว่าไก่ทอดน้ำปลาแล้วก็ไก่ต้ม
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยมากครับขอบคุณด้วยครับ
ขอกราบขอบพระคุณมากครับ ได้ชิมแล้วรู้เลยว่าไก่ที่มันเนื้อนุ่มชุ่มชื้นเป็นไง
พอกินไก่แล้วมันติดคออยากแก้เย็นๆไอศครีมก็มีนะ
พอเธอ
ดูคติมดูคติม
เอาคูปองไปซื้อบ้างเถอะไอ้ซาน
ดูเอ้ย
นี่ฮะขี่ยังไงไม่ได้ถ้วยครับ อมตะทองนวล ร็อบสแตมเดี๋ยวดูใหม่
ไปแล้วประมาณ 5-6 คน
สบายใจ
ตัดเวลาตอนนี้ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห
อ้าว เรียบร้อยครับมงคลชัย
6-1
มงคลชัยประชาอ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยหมดเลยครับ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ข้างหน้าครับถ้าอย่างนี้ผลคะแนนสะสมเดี๋ยวผมดูคะแนนก่อนนะฮะโอ้โห
ครับเนี่ย เท่ากับตอนนี้ สุรพัฒน์เครือสุริยพรซึ่งขี่อยู่ในอันดับที่ 11 ได้ที่ 1เฉย
เฮ้ยโอ้โห นี่ครับตายเกลื่อนฮะบอกเลยครับ
โอ้โหจบเลย
แถวบ้านครับชอยเก็บฉากครับลิเกเลิกครับอย่างนี้ฮะ
ลิเกเลิกฮะ
สุรพัฒน์เครือสุริยะครับมายังไงฮะ
โอ้แล้ว ธีรพงษ์นามไพโรจน์ไปขี่ยังไงครับ
เหลือแค่รอบกว่าๆครับ
มาจากไหนนะ
โอ้โหครับ
มาจากไหนนะ เชียงใหม่โอ้
โอ้ไม่น่าพูดคุณเงียบได้ไหมครับคุณงงฮะแป๊บนึงฮะ
โอ้เท่ากับตอนนี้ที่ยังรอดชีวิตอยู่คือ
ทิติพรนะทิติพร
196 ครับ สุรพัฒน์กับธิติพร
ใครวะโอ้โหครับ เอาแล้วครับคะแนนสะสมมีพลิกกันทีเนี้ย
เวรกรรม
19ได้อีก34นี่ขึ้นทะลุพรวดไปเลยนะ
จริงป่ะ
จริงดิ
เฮ้ยแล้วอรวรรณกูไปไหนวะอรวรรณ
อรวรรณอยู่บนไป20กว่าที่นี่ธนดิต โอ้โห
อ้าว อรวรรณขี่ได้2
นี่ไง
รอบ
ถ้าใครมีปัญหาโดนใบแดงรถต้องมีปัญหาไปแล้ว
รถมีปัญหาครับ
ใช่อรวรรณน้องตัวเล็กแม็กซิม
อ้าว นี่ฮะ R3 เหลือ2
สุริยะ
คัน CBR 1 คัน
ทิติพร ธนดิต ธนฤทธิ์อยู่ไหนวะ
ภัทรกรแซ่เตียวยังอยู่
ธนฤทธิ์อยู่ไหนวะ
เฮ้ยภัทรกรแท้เตียวยังอยู่
อยู่ไหม
ใช่
ไหนอะ
แชมป์ประจำปีเป็นภัทรกรได้เลยนะถ้าจบนะ
17ไปแล้วโอ้โห
เอ้าเหรอ โถ
ไปตั้งนานแล้ว
เวรกรรม
ไปตั้งนานแล้วตอนนี้ที่จะได้แชมป์อ่ะบอกเลยมีทิติพรเนี่ยกับใครเนี่ยกับสุรพัฒน์เนี่ย
สุรพัฒน์เครือสุริยพร
จะขึ้นเป็น winner และได้แชมป์ด้วยได้แชมป์ด้วย
หิมพานต์ยังอยู่
หิมพานต์ยังอยู่
เฮ้ยหิมพานต์ยังอยู่
หิมพานต์อยู่เหรอ
เออหิมพานต์เหรียญทองยังไม่ได้รู้
โอเคหิมพานต์ยังไม่รู้
แน่นอนแชมป์หิมพานต์ถ้าจบอย่างนี้ แชมป์ประจำปีนะ
โอ้โหต้องบอกว่ายกกระบี่ยกกระบวนเลยนะครับ รอบสุดท้ายแล้วด้วยครับ
โดนลากเปล่าอุ้ยหิมพานต์ เฮ้ย
<coughs> ปิมปิม
จะโดนลากแล้วนะ
<coughs> จบแล้วครับ
จบยัง
จบแล้ว
โอ้
เรียบร้อยเอาหิมพานต์ก็แชมป์ไปถ้างั้น
ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมก่อนเผื่อดูไม่รู้เรื่อง
ครับ
ทำไมขี่เข้าที่1ไม่ได้ถ้วยรุ่นนี้เป็นคลาส B
ครับ
time ranking อยู่ที่1นาที18 ใครที่ขี่ต่ำกว่า1นาที18เนี่ยก็ถือว่าคุณน่ะมาอมเวลาเร็วกว่าคุณต้องไปแข่งในคลาส
ครับ ครับ
A
ครับ
อย่ามาแข่งกับคลาส B ฉะนั้นแล้วใครที่ขี่1นาที17 1นาที16
รุ่นต่อไป